รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ร่วมหารือกับคุณนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย มุ่งเน้นการพัฒนานักศึกษาและมอบโอกาสด้านการกีฬาให้มีส่วนร่วมทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและระดับชาติ
อธิการบดีมทร.อีสาน ร่วมหารือกับคุณนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย มุ่งเน้นการพัฒนานักศึกษาและมอบโอกาสด้านการกีฬาให้มีส่วนร่วมทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและระดับชาติ วันที่ 30 เมษายน 2567 รองศาสตราจารย์ ดร.โฆษิต ศรีภูธร อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เข้าหารือร่วมกับคุณนวลพรรณ ล่ำซำ นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ซึ่งเป็นดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการตลาด คณะเทคโนโลยีการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยการหารือมีวัตถุประสงค์เกี่ยวกับการพัฒนานักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจ เพื่อมุ่งเน้นการสร้างโอกาสและการสนับสนุนนักศึกษาให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมฝึกประสบการณ์วิชาชีพในธุรกิจจริง และยังหารือในการผลิตบัณฑิตด้านกีฬาทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและระดับชาติ โดยมีการวางแผนการฝึกอบรม การจัดการแข่งขัน และการสร้างเครือข่ายกับสถาบันกีฬาอื่นๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพและประสบการณ์ให้กับนักศึกษา การพัฒนานี้ไม่เพียงแต่เน้นที่การเสริมสร้างทักษะทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการส่งเสริมคุณธรรม จิตวิทยาการกีฬา และการสร้างจิตสำนึกในการเป็นนักกีฬาที่ดี ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาบุคลิกภาพและความเป็นผู้นำของนักศึกษามทร.อีสานในอนาคต อมรเทพ ดอกสันเทีย งานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทร.อีสาน รายงาน